หอมหอมหอม
หอมไหม
หอม คนลุกเลย
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟานนะครับวันนี้อยู่กับเต๋านะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ฟาร์มสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มาเข้าครัววันนี้
สวัสดีครับ เป็นเกียรติมากเหมือนกันนะครับ
ครับ
หล่อมากอ่ะ
โอ้โหสู้พี่ฟานตอนนั้นไม่ได้หรอครับ
โอ้ยไม่ได้หรอกจริงๆนี่โคตรหล่อเลยคนนี้นะครับอ่ะ
ขอบคุณครับพี่วันนี้ทำอะไรให้ผมกินครับพี่
วัน เต๋าชอบกินเห็นส้มบอกว่าเต๋าชอบกินเนื้อ
ใช่ผมนี่คอเนื้อเลยสายเนื้อเลย
โอเค
นะ ชอบแบบว่า medium rare
มีเดียมแรด้วยโอ เคได้ถ้าอย่างนั้น
medium rare ด้วยวันนี้พี่ฟานทำอะไรครับวันนี้
จริงๆผมว่าผมก็คิดทั้งคืนอันนี้เรื่องจริงนะรายการนี้ไม่มีหลอกเมื่อวานเรามาถ่ายกันเสร็จปั๊บประชุมด้วย
เหรอ อ่า
ส้มเขาก็บอกว่าพี่พรุ่งนี้พี่ต้องถ่ายกับเต๋านะ
ครับพี่รู้จักผมไหมถามจริง
ผม ไม่คือ ผมไม่รู้เพราะว่านักแสดงสมัยนั้นมันเยอะมาก
ใช่
ใช่ไหมแล้วผมนึกว่าเต๋าเพิ่งเข้าวงการเพราะหน้ามันเด็กไง
อ๋อโอ้โหงาน
แต่ว่าผมรู้สึกว่าพอมาคุยกันอะคือนิสัยคล้ายๆกันแล้วก็เขาชอบงานในวงการไงผมรู้สึก happy นะเพราะว่าตอนผมอยู่ผมแบบเหนื่อยไงแต่พอผมเจอคนที่ชอบผมรู้สึกแบบดีว่ะ
นี่ไง คนละขั้วคนละขั้ว
คนละขั้วนะครับแต่นั่นแหละผมก็เลยบอกว่าส้มเต๋าชอบกินอะไรเขาบอกชอบกินเนื้อผมบอกโอเคเลยเพราะส้มไม่ชอบกินเนื้อ
อืม อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ชอบ
ไม่กินไม่กิน
กินไม่ได้
อ่ะกินไม่ได้อ่ะ
ผมเคยทำเนื้ออันนี้กินเสร็จ
อ่า ลองไหม
อ้วก
ไม่รู้
คนทำรู้สึกแย่มากอ่ะกิน
โอ้โหทำไมพี่ส้มทำอย่างเงี้ย
อ่ะวันนี้ผมจะทำเนื้อนี้ผมคิดว่าเราต้องกินเนื้อนี้เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนทำอันเนี้ยภาษาไทยเขาเรียกว่ากระบังลมปะภาษาอังกฤษมันเรียกว่า
นี่ นี่คือ
skirt steak
อ่ะ skirt อ่ะครับกระบังลม
ใช่แต่จริงๆผมเราอย่าเรียกกระบังลมเลยฟังแล้วมันไม่น่ากินมากเลย
เหมือนกระบังลมมอเตอร์ไซค์อ่ะ
skirt steak เนี่ยมันจะยาวอย่างนี้แนะนำนะใครอยากกินพวกบาร์บีคิวย่างๆเอาอันเนี้ย
ครับ ส่วนนี้
ส่วนนี้ดีมากเพราะว่ามันจะไม่นิ่มเกินไปมันจะไม่ใช่แบบเนื้อแบบความรู้สึกแบบคือเนื้อมันไม่เป็นที่จะต้องแบบแพงเสมออันนี้แพงนะแต่หมายถึงว่าส่วนอ่ะมันเป็นส่วนที่ไม่ได้แพงมาก
อ่า ครับ ก็คือว่าถ้าเทียบกับพวกสันนอกสันในเนี่ย
อันนี้จะ
ราคานี้ดีกว่า
ราคานี้จะดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพูดเหนียวไปคนก็คิดว่าเหนียวไม่เหนียวมันจะหนึบมันจะหนึบหน่อย
อ่า มันมีมันอยู่ อ๋อหนึบหนึบ
มันจะหนึบกัดมันอ่ะแล้วพวกคนอเมริกาใต้เขาชอบกินแบบนี้
อ๋อเหรอ
เขาจะไปย่างไปอะไรมาอร่อยมากเพราะว่าความรู้สึกมันไม่ได้แบบละลายในปากอย่างเดียวบางทีเราต้องมี
อ่า
texture บ้าง
ได้เขียวหน่อย
คือไม่ให้อาหารต้องนิ่มและดีสุดเสมอ
ครับ
เราต้องมีความแบบได้เคี้ยวได้อะไรหน่อยแต่มันไม่ได้เหนียวไม่อะไรนะเรารสชาติจะเยอะกว่าพวกสันนอกสันในเยอะนะครับเดี๋ยวเราตัดเอาประมาณนี้ดีกว่า
อืม อันนี้
เนี่ยเห็นไหมจริงๆจัดตัดง่ายมาก
ประมาณนี้ก็โอ้ยใหญ่เหมือนกันนะพี่
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมาหมักกันอย่างแรกเลยที่เราต้องหมักคือ
ครับมีอะไรฮะเดี๋ยวลูกมือให้วันนี้
เป็นลูกมือก็แล้วก็ช่วยผมสับ
สับ
พวกเนี้ย
สับ <laughs> ได้ได้ได้พี่ได้
คือจริงๆผมนี่แบบจริงๆผมนี่เป็นคนที่แบบเลวมากนะคือแขกรับเชิญมาเสร็จปั๊บให้ทำแบบหน้าที่ที่ตัวเองไม่อยากทำอย่างเช่นนิ้วจะได้ไม่สกปรกอ่ะอย่างแรกเลยเราต้องใส่น้ำตาลก่อน
ซอยหอม ตาล
น้ำตาลทรายทองจำได้ปะผม
สายแดง
รู้ว่าผมเรียกไอ้เนี้ยเป็นน้ำตาลทรายทอง
น้ำตาลทรายทองมันไม่ใช่พี่อันนั้นบ้านทรายทอง
ใช่แล้วแบบไม่ได้เป็นมุกด้วยนะ
อย่าบอกนะว่าเล่นเรื่องนี้ด้วย
โอ้โหไม่เล่น
อ๋อไม่ได้เล่น
แต่พูดถึงผมเล่นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อะผมเล่น
เป็นใครหมอผี
นักรบอยุธยาอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
คิดดูดิผมยังเล่นมาแล้วเลยฮะ
เอาอีกไหมพี่เอาอีกไหม
แค่นี้พอละ
โอเคแก่ไปแล้วพี่
แล้วก็แกะไปแล้ว
แก่ไปแล้วแก่ไปแล้ว
ได้อยู่ไม่เป็นไรเพราะเราหมักเฉยๆไง
โอเคครับ
แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง เราไม่มีตวงนะครับที่นี่
ตรงมือ
ตรงมือแล้วก็ ผักชี
ผักชีไทยหรือผักชีฝรั่งพี่อันนี้
ผักชีลาว
ผักชีลาว
เราให้ผักชีไทยเนี่ยแหละผักชีไทย
ดูครับเทคนิคการซอย
พี่ไม่เอาไอ้นั้นออกเหรอ
ไม่ก้านเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
ปลายมีดพี่อะ
อ้าว ก้านเนี่ยนะ
มองไม่เห็นมันเล็ก
มองไม่เห็นมันเล็กมาก
เออ
ไม่ใช้ก็ได้มีดนี้ใช้นี้กัน ปกติเต๋าชอบกินอาหารอีสานอะไร
ผมชอบกินก้อยพี่
จริงอะ
ก้อยเนื้อส้มตำ
อ๋อ อะไร
คอหมูย่างอะไรเงี้ย
คนอีสานทุกคนชอบกินส้มตำกับไก่ย่างฮะ
ส้มตำนี่คือทุกมื้ออะ
ผมชอบกินอาหารอีสาน
ชอบอะไรพี่ชอบเมนูอะไรครับ
มากๆนะ ผมชอบซุปหน่อไม้สุดละ
ซุปหน่อไม้ปลาร้าเนี่ยนะ
แต่คือผมกูว่าแม่งใส่แน่เลยว่ะใช่ไหม
ไม่เหลือครับ
เพราะว่ากู
สีมันดำๆไหมขุ่นๆไหมใช่พี่นั่นแหละต้มปลาร้าไหมพี่กินแล้ว
เพราะ ไอ้ปลาร้าเนี่ยผมมันไม่ชอบนะแต่ผมโดนหลายรอบแล้ว
อ่า
แล้วแม่งเสือกอร่อยผมมากินแบบมันมีน้ำจิ้มแจ่วอันหนึ่งอ่ะผมกินอร่อยมากนะจนผมสั่งมาแบบ 4-5 ครั้งอ่ะ
อ่า
เขาใส่ปลาร้าแล้วซุปหน่อไม้เนี่ยคือหน่อไม้หมดแล้วอ่ะผมชอบข้าวเหนียวจิ้มซุปกินต่อด้วยนะแสดงว่านั่นก็คือว่ากู
จิ้ม เขียวๆอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นคือพี่ชอบปลาร้าป่ะพี่ใช่
โอเค ผมชอบปลาร้าโดยไม่รู้ตัวมา30 ปีนะครับคือเราสับผักชีแล้วก็เราก็ใส่น้ำมันมะกอกเข้าไปให้มันเข้ากันหน่อยนะครับ
ข่าแดง อ๋ออันนี้เป็นอาหารประจำชาติของอะไรพี่ทาโก้เนี่ย
ทาโก้จริงๆของเม็กซิกันแต่มันก็เหมือนแบบบอกว่าข้าวอ่ะเป็นอาหารประจำชาติของประเทศอะไรเราจะบอกจีนก็ได้แต่จริงๆไทยก็กินญี่ปุ่นก็กินไอ้พวกคนอเมริกาใต้มันก็กินหมดประมาณอย่างเงี้ยมันเป็นคือขนมปังเขาใช้ทานแทนอย่างอื่นเพราะว่าเขาแต่ก่อนบ้านเขามันไม่ได้มีปลูกข้าวปลูกอะไรเยอะไงเขาก็ต้องแบบเอาข้าวโพดมาทุบมาอะไรเงี้ย
ใช่ อืม อืม
origin จะเป็นข้าวโพดแต่เรากินเป็นแบบแป้ง
อันนี้เป็นแป้ง
แต่จริงๆเรากินเนื้อปกติยังได้เลยแต่อันเนี้ยคือเป็นเหมือนแบบ
เป็น
เป็นเมี่ยงอ่ะ
เป็นเมี่ยงห่อ
หลังจากนั้นเราใส่ ซอสเขาเรียกว่าซีอิ๊ว
โชยุ
ญี่ปุ่น โชยุ
ทำไมถึงจะมาผสมกันอ่ะ
เนี่ยจะเล่าให้ฟัง
ทำไมถึงมาผสมกันกับโชยุ
มันเคยมีคนหนึ่งเนี่ยถามเหมือนเต๋า
ครับ
แบบนี้ไม่ให้ผมคือเมนูนี้ไม่ให้ผมคิดนะมันมีมาอยู่แล้วมันมีฝรั่งคนอเมริกาคนหนึ่งอ่ะเขามาทำเมนูนี้เป็นซึ่งไอเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่า carne asada มันเป็นของบราซิลไอ้ฝรั่งอเมริกาคนนี้นั่งทำอันเนี้ยแล้วมันใส่ซอสโชยุเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันบอกนี่คือ original แล้วพอมันพูดอย่างนี้ไปคนบราซิลมันโกรธมากมันเหมือนแบบคนไทย
อ่า
เราไปนั่งทำข้าวผัดใส่เนยลงไปแล้วบอกเนี่ย original ข้าวผัดไทย
เหมือนแบบเฮ้ยมันไม่ใช่
คนไทยก็รับไม่ได้บอกอะไรเนี่ยไม่ใช่ไอคนอเมริกาคนนี้มันก็บอกว่าที่เขาใส่ไอเนี่ยเพราะว่าบราซิลอ่ะมันมีคนญี่ปุ่นไปบราซิลอพยพไปอยู่เยอะ
อ่า อ่า
แล้วก็ไปสร้างรากฐานอยู่ที่นั่นเยอะมากมันก็เอาพวกของญี่ปุ่นไป
ส่วนผสมของเขาอ่า
ไอบราซิลมันก็เลยเอามาผสม
อ๋อ
คือ original ตอนเริ่มต้นมาเลยเป็น100 ปีกว่าเงี้ยมันก็ไม่มีหรอก
ไม่มี
แต่พอยุคแบบ 40-50 ปีเขาก็ใส่อันนี้กันหมดแล้วมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะจริงๆก๋วยเตี๋ยวมันก็ไม่ได้อาหารไทยฮะมันก็เป็นจีนมาจนกลายเป็นอาหารไทยอารมณ์เดียวกัน
อ่า ครับเป็นอาหารจีน นะเราก็คนทีนี้คนคลุกเคล้ามีช้อนไหม
แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องใส่กระเทียมนะแต่เราใส่เข้าไปนิดหนึ่งได้เพราะว่ากระเทียมเนี่ยจุดดีของมันคือมันจะช่วยให้ดับกลิ่นของเนื้อเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นเนื้อมากแต่ถ้าเนี้ยกินก้อยดิบได้ก็ไม่ซีเรียสละ
ผมชอบมาก
คือเนื้อเนี่ยบางทีมันมีรสชาติที่แรงบางคนอาจจะไม่ชอบบางคนไม่ชอบกลิ่นเนื้อแต่ชอบรสชาติเนื้ออะไรเงี้ย
แต่นี่ก็ใส่ดับดับเผื่อไว้ก่อนฝรั่งเขาใส่กระเทียมไหมเวลาทำเนื้อย่าง
ฝรั่งใส่กระเทียมไหม
สเต็กอะไรเงี้ยทำไหม
ใช่ใช่
อ่า
โดยส่วนตัวผมอะสเต็กผมใส่แค่เกลือพริกไทย
แล้วก็ต้นอะไรนะ
อ๋อโรสแมรี่เหรอ
โรสแมรี่จ้า
เออ
มาเดี๋ยวผมซอยหอมให้พี่ฟาน
ได้ครับ
ว่า
จริงๆหอมยังไม่ต้องซอยก็ได้เพราะเรายังไม่ได้ใช้หอม
อ้าวเหรอ อ้าว
แล้วก็ไอเนี้ยมันเรียกว่าอะไร
พริกไทย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ cinnamon ยี่หร่า
ไอ อะไรวะ
ยี่หร่ายี่หร่า
ยี่หร่ายี่หร่า
ยี่หร่าคืออะไรนี่ยี่หร่าผมก็เดาไปเรื่อยพี่ผมเข้าครัวที่ไหนแล้วผมทำในไข่เจียว
Cinnamon มันไอนี่
อบเช
มันไอตัวตุ๊กตาซานริโออ่ะ
ย
ฮะ
ไอ้เกี่ยวอะไรกับตุ๊กตา
เดี๋ยวให้ส้มขึ้นมาให้ดูมันเป็นตุ๊กตา
Cinnamon
Cinnamon
ซาริโอคือใครอ่ะ
ซานริโอมันคือยี่ห้อพวกปากกาลิลาคูมะอะไรพวกเนี้ย
การ์ตูนญี่ปุ่นเหรอ
เออไอไม่ใช่
Cinnamon ซังนั้นมันชินจังครับพี่ไปถึงไหนแล้วเราอ่ะไปถึงไหนเนี่ย
เออกลับมาได้แล้ว
กลับมาก่อน
ข้ามฝั่งแล้วแล้วไม่รู้ไอ้บราซิลมันไปเอายี่หร่ามาจากไหนด้วยนะมีจีนอพยพไปอยู่ไม่รู้
เอล อวอนยี่หร่าเป็นของจีนนะพี่
ไม่รู้อ่ะก็ชื่ออ่ะชื่อมันดูฟังดู
ยี่หร่าอ่ะให้เดานะให้คนดูเดาบอกด้วยในคอมเมนต์
เนี่ย เดี๋ยวคนดูมาบอกเราก็ได้คนดูเขาจะรู้เขาไปหามาได้
เขากูกันได้
ใช่จริงๆบางทีเราไม่รู้อะไรก็เป็นเหมือน encyclopedia ได้บอกเราอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ อันนี้คือหมักเนื้อ
นี่คือ หมักเนื้อแบบ carne asada style
Carne asada
ใช่ชื่อมันเยอะนะเหมือนไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลย
ลาซาด้า พี่ฟันชอบทำกับข้าวมากไหม
จริงๆถามว่าชอบไหมผมชอบกิน
ชอบกิน
แล้วพอชอบกินอ่ะผมจะมีเฉพาะอย่างที่ผมบอกผมไม่ชอบกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ยเรื่องเยอะอะ
อ่า
เรื่องเยอะ
จะต้องแบบบอกห้ามใส่นี่ห้ามใส่นี่
เออผัดไทยห้ามใส่กุ้งแห้งส้มตำไม่ใส่กุ้งแห้งอะไรเงี้ยเยอะพอมันเป็นแบบนั้นอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าทำเองง่ายกว่า
ทำเองง่ายกว่า
ได้ละ
ไม่ลำบากใจแล้ว
ไม่ลำบากใจก็เลยชอบทำแล้วพ่อผมแม่ผมชอบทำอาหารอยู่แล้วตอนเด็กก็จะกินข้าวที่บ้านเขาจะทำกันเยอะมาก ผมก็เลยพ่อแม่สอนตั้งแต่เด็กไปอยู่อังกฤษตอนเรียนมหาลัยที่นู่นน่ะ
เมนูประจำคือ
โอ้ผมทำเยอะมากนะเยอะมากแบบเป็นร้อยอ่ะถ้าตั้งแต่อยู่ที่นั่นอ่ะแล้ว
อ่า
ผมเข้าหอไม่ทันเขาต้องมาอยู่บ้านมี11คนอยู่ด้วยกันคือตอนเราอยู่เมืองไทยมันมีแม่บ้าน
อ่า แม่บ้าน
ทำทุกอย่างให้ฮะพอไปอยู่นู่นให้ผมซักผ้ากวาดพื้นล้างจานไม่ทำไงเรื่องเยอะ
ก็เลย
มันบอกว่าทุกคนต้องล้างจานผมบอกว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวผมทำอาหารให้ทุกคนกิน
อ่า
แล้วมึงเป็นแม่บ้านให้กู
อ๋อ
ผมเลยอยู่สบาย
นี่เขามีเกลือนนะครับเขามีเกลือนกันเนี่ยแต่ทำกับข้าวมันก็หนักนะพี่แต่เราไม่ต้องเตรียมของนี่เหรอ
ผมไม่ชอบล้างจานซักผ้า
เก็บขยะ
เก็บขยะออกไปทิ้งข้างนอกเกลียดที่สุดละเพราะฉะนั้นใครทำพวกนี้ให้ผมได้ผมสบายละแต่ไอ้ถูพื้นเช็ดพื้นกวาดบ้านทำทุกอย่างได้หมดเลย
กวาดบ้านได้ อ
ไม่ซีเรียส
ืม
ล้างรถผมล้างรถให้ลูกน้องผมนะ
เดี๋ยวจริงเหรอ
ล้าง แบบแว็กอะล้างแบบคือล้างแบบสเปรย์โฟมเสร็จปั๊บขัดทุกอย่างขัดเสร็จปั๊บล้างอีกรอบนึงแว็กเคลือบให้
เคลือบด้วย ไม่คิดด้วย
มีเจ้านายคนไหนทำบ้างที่ผมล้างรถให้ลูกน้องผมนะ
ไม่ชอบขยะไม่ชอบล้างจาน
อืม
แต่ล้างรถชอบ
ใช่อ่ะ
หนักกว่าอีกนะ
คือเราหมักไว้อย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราจะทำอะไรก็ได้ตอนนี้ก็จะไปไว้ในตู้เย็นก็ได้บางคนอยากจะหมักเป็นวันก็ได้นะเนี่ยถ้าคุณอยากจะ24ชั่วโมงก็ได้
ครับ อืม
ก็ทิ้งไว้นะครับในตู้เย็น
แล้วของเรามีประมาณกี่นาทีพี่วันนี้
เราแค่
ถ้าแบบคน
15-20 จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเนื้อเราจะกินเนี่ยมาตรฐานเนี่ย
ครับ
มีคนกินแบบไม่หมักเลยซื้อเนื้อดีๆมาใส่เกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกนิดนึง
ย่างเลย
ย่างเลยแล้วก็จะมีแบบอยากได้รสชาติอย่างอื่นบ้างบางคนที่ยังบอกไม่ชอบกินเนื้อก็
ครับ
15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้
อืม
หมักอะไรก็ได้
ให้มันมีแบบรสชาติอื่นมา
แต่ถ้าคนแบบหรือว่าเราซื้อเนื้อที่แบบมันเหนียวหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เราอยากได้รสชาติอย่างอื่นที่มันไม่ใช่เนื้อก็ชั่วโมงขึ้นแล้วก็ใช้อะไรที่มันเป็นกรดหน่อยน้ำมะนาวนู่นนี่ได้แล้วผมก็ลืมใส่น้ำมะนาวเลยกู
อืม ต้องใส่ไปในนี้ด้วยเหรอ
เออใช่
อย่าลืมคนกันลืมกันได้
ตื่นเต้นเจอคนหล่อ
เอ้ย
กลัวกันเอง
อวยกันเองฮะ
อ่ะไอ้ที่ฝนขอบคุณมากครับ
ผมก็หยิบมั่วๆนะไม่รู้ใช่หรือเปล่า
อันนี้แหละ
โอเค
ครัวฝรั่งต้องมีนี่
ที่ขูดมะนาว
ที่ขูดอะไรได้ทุกอย่างเลยแต่อันนี้เราจะขูดเปลือกมะนาวเออ
ขูดเปลือก
ใช่ คาเนสดานี้คือจุดสำคัญที่สุดเลยเราลืมเปลือกมะนาวเราต้องขูดใส่ไปนะครับมัน
เอาแค่เปลือก
เปลือกก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็เอา
แล้วก็อ๋อ
โอเค แล้วก็ตัดมะนาว
หั่น
เออหั่นมะนาว
ทำตัดมะนาว ปั๊บ หอมหอมหอม
หอมไหม
หอม
โอเค
เราใส่มะนาวเพื่ออะไรพี่
เพื่อให้มันคือมันต้องมีกรดอ่ะเพราะถ้ามันไม่มีกรดมันจะไม่เข้าเนื้อมากแล้วเนื้อมันก็จะพอมันมีกรดเสร็จปั๊บมันก็ไปกัดกัดข้างนอกเนื้อนิดนึง
อืม อ่า
เราใส่น้ำมันแล้วต้องมีกรดด้วยไม่อย่างนั้นมันก็จะแบบอาหารมันรสชาติไม่ balance อ่ะ
มันได้แต่ข้างนอกข้างในไม่ได้รสชาติ
ใช่แล้วพอเสร็จแล้วไม่อร่อยนี่จบเลยแล้วก็เราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาที15 นาทีแล้วเราก็มาย่างได้ครับ
15 นาทีโอเคเราต้องเตรียมอะไรต่อไม่ต้องแล้ว
อันนี้จะให้เต๋าทำ
มา เดี๋ยวผมจะโชว์ skill ให้ดูว่า <laughs> คนไม่ชอบเข้าครัวจะเป็นยังไง
ไม่ชอบเข้าครัว
ไม่ไปเรียนเมืองนอก2
เออ
ปีอยู่แต่ในครัว
เหรอ
ล้างจานอย่างเดียว
จริงๆเนี่ยอยู่ด้วยกันได้นะ
ล้างจานอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวผมทำไอ้นี่ล้างเอาขยะออกไปใช่ไหมแล้วก็กิน
นี่ผมล้าง ผมเก็บขยะด้วย cleaning ทำมาหมดแล้วไอ้พวกเนี้ยผมไม่เคยได้แตะกระทะเลยเชฟไม่ให้แตะ
แล้ว ล้างรถปะ
ไม่ล้าง
อย่างเงี้ยเราอยู่ด้วยกันได้
<laughs> ล้างจานทำอองเทได้ทอดได้แต่ว่าถ้ามาปรุงเงี้ยไม่ได้ไม่ถึงขั้นนั้น
นี่คืออะโวคาโดไอ้รู้ไหมไอเนี้ยแม่งดีมาก
ครับ ไม่รู้พี่
ไอเนี้ยเขาเรียกว่าผลไม้สวรรค์เลยนะ
คืออะไร ไม่ใช่ทุเรียนหรอ
ทุเรียนคือสวรรค์ไทยไง
ไม่ใช่ทุเรียน
ไอ้นี่สวรรค์
อ๋อ
บราซิล เพราะว่าคนสมัยก่อนบางทีมันไม่มีอาหารอะไรกินอ่ะมันกินไอเนี้ย
เปล่าๆเหรอ
อาทิตย์หนึ่งกินลูกเดียวอยู่ได้ทั้งอาทิตย์เลย
โปรตีนมันสูงขนาดนั้นเลยพี่
ไม่มันมีสารอาหารหลายๆอย่างมีไขมันเยอะแคลอรี่มันเยอะอะไรเงี้ยมันก็กินอันเนี้ยเข้าไปแล้วมันอยู่ได้มันของมันครบสมัยก่อนมันไม่มีเยอะไอเนี้ยคือให้สารอาหารเยอะมากแล้วคนพอไม่มีอาหารกินมันเอาลูกเนี้ยเก็บไว้กินแล้วมันก็ไม่อดอาหารไปอีกได้
เหรอ อืม อ๋อ
อันเนี้ยสุดยอดมากวิธีเช็คตอนซื้อนะผมเห็นทุกครั้งแล้วบาดตาทุกครั้งเลย
ครับ คือ
คนมันชอบบีบแบบนี้นี่ซื้อแล้วนะไม่เป็นไรบีบอย่างเงี้ยว่ามันสุกยังอย่าไปบีบอย่างนี้นะ
อ่า
อยากรู้อ่ะให้บีบอย่างนี้ แต่ถ้าคนแม่งไปบีบอย่างเงี้ยแม่งเจาะเป็นรูเข้าไปเสร็จปั๊บอุ๊ยไม่เอาแม่งยัดเข้าไปใหม่ผมเคยไปนะไปบอกด้วยซูเปอร์ไหนเข้าไปซื้อเสร็จปั๊บหยิบมาเอ้าเฮ้ยทำไมเป็นรูวะแล้วไม่จะช้ำเน่าๆแล้ว
อ่า
เปลี่ยนลูกแม่งมีอีกแล้วแสดงว่าไอ้นี่แม่งต้องมีคนนึงมาเสร็จปั๊บมีเสร็จกลับบ้านอะโวคาโดลูกหนึ่งแพงนะนี่ลูก100นะเนี่ย
100เหรอพี่
100 บาทไอ้นั่นน่าจะทำความเสียหายให้กับซูเปอร์ไปประมาณ 700-800 บาทแหละ 8ลูก
7 ลูกแล้วเราเช็คไงพี่ว่าแบบมันดีไม่ดี
ก็คือมันต้องนิ่มจริงๆถ้าเราซื้อแข็งมาเก็บไว้ก่อนได้
ต้องนิ่ม ซื้อมาเก็บมาได้
ใช่
อ๋อแต่นี่คือนิ่มมือพร้อมทำเลย
นะครับ ใช่ครับ
มาดูวิธีการหั่นอะโวคาโดนะฮะมันจะมีเม็ดตรงกลางใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่ครับ นี่แล้วเราก็บิดอย่างเงี้ย
อ่า
เปิดมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทิ้งไอ้นี่กินแต่เม็ด
ไม่ใช่
<laughs>
เราขูดเลยเราไม่ต้องปอกหนัง
ใช่ครับจริงๆมันก็จะมีแบบพวกแบบแช่ตั้งอย่างนี้หน่อยนี่
อ่าศิลปะหน่อย
แต่จริงๆ ศิลปะหน่อย
แต่ถ้าเป็นผู้ชายอย่างเราก็
ผู้ชายของเราจริงๆตักกินได้เลย
ควักเลย อันนี้คือกินได้แล้วเหรอพี่
ใช่
กินได้เลย
จริงๆกินได้เลยนะครับไอ้เมล็ดเนี่ยจริงๆมันก็มีคุณค่านะเอาไปขูดเอาไปอะไรได้อยู่เหมือนกัน
กินเปลือกได้
ใช่
แต่ก็ต้องทำอีกนะพี่นะ แต่เราได้เนื้อแล้วเราได้สารอาหารครบแล้วไม่ต้อง
แต่เต๋าบอกว่าเป็นคนถ้าสมมติกินเยอะๆนี่อ้วนง่ายฮะถ้าสมมติอยากลดน้ำหนักหรืออะไรจริงๆกินอะโวคาโดดีนะ
มันจะทำให้เราอิ่ม
ไม่มันจะทำให้คือปกติอะร่างกายเรามันจะชอบเก็บไขมันถ้าเรากินไขมันน้อยอะเพราะว่าไขมันอะร่างกายเราต้องใช้มันไม่อยากปล่อยไขมันนี่ออกยากสุดเลยมันจะชอบเก็บไว้ไม่รู้เป็นอะไร
ครับ
มันก็เลยถ้าเรากินไขมันดีเข้าไปมันก็จะไม่ค่อยเก็บไปเป็นไขมันเพิ่มแล้วมันจะให้ร่างกายรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเข้ามาใหม่แล้วปล่อยอันเก่าไปบ้าง
แล้ว อืม อ๋อเป็นไขมันดีแทน
ใช่
โอ้ถ้าทำรายการอาหารแล้วแบบชอบกินนะ
เออนะรู้ป่ะตอนทำรายการอาหารน่ะกำลังลดความอ้วนอยู่ด้วย
จริงป่ะ
จริงก็คือแบบ
จบแล้วชีวิตนี้
กินคลีนอันอื่นแล้วก็เรามาทำแล้วแบบตะบะแตกไงเพราะว่าแบบนึกออกว่าอยู่ในครัวทั้งวันจะไม่กินก็ไม่ได้
แล้วของหวานอ่ะพี่ชอบกินของหวานไหมพี่
จริงผมชอบนะ
เพราะว่าร้านอาหารก็จะมี signature อะไรอย่างเงี้ยนะร้านอาหารแบบของหวานอร่อยอร่อยชีสเค้ก
โอ้โห
อะไรไอติมผมก็เลยไม่ทำรายการอาหาร
แล้ว
พี่เคยเจอพี่พีทอีแหลกไง
ยังเลย
โอ้โหแต่นั้นกินดุมากนะ
เออผมอยากรู้และมันไม่อ้วนด้วยนะ
แล้วไม่อ้วนกินกะเพราทีสี่จานคือปกติ
แล้วผมอ่ะเหมือนแบบถ้าผมอ่านภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง
ครับ
เออรู้ว่าตอนผมเล่นละคร
เอาเลยพี่แล้วพี่อ่านบทยังไง
ผมไม่อ่านบท
เอาอีกแล้วประหลาดใจอีกแล้วไม่อ่านบทแล้วพี่จะรู้ได้
เขา
dialogue ได้ไง
จะจ้างคนหนึ่งพิเศษมาอ่านบทให้ผมที่กองเขาจะมีคนหนึ่งมาอ่านบทให้ผมนะครับจะประกบผมเป็นคนอ่านบทแล้วผมก็จะฟังแล้วจำแล้วไปเล่น
อันไหนมันจำง่ายไหมพี่ถ้าสมมติเราอ่านเองกับจำพี่เคยแบบลองเปรียบเทียบไหม
ผมว่าผมชินให้เขาอ่านให้ฟังแล้ว
ความชินแล้ว
แล้วเดี๋ยวผมสับหัวหอม
อ้าวทำเองแล้ว <laughs> ทำเองแล้ว
ทำเองแล้ว
โอ้พี่ยังไม่ไว้ใจผมแล้ว
เฮ้ยไว้ใจ เนี่ยทำได้ดีมากนะเนี่ย
โอ้ยสุดยอด มีอาหารอะไรที่พี่ฟานไม่ชอบกินไหมอะไรที่กินไม่ได้อะผมอยากรู้เหมือนกัน
ปลาร้าเนี่ยแหละ แต่เพิ่งมา
ไม่ได้ไม่เอาดิถั่วงอกพี่ชอบกินไหมถั่วงอก
ปลาร้าเนี่ยแหละชอบ
ผมไม่ชอบถั่วงอกอย่างเงี้ยผมยังไม่ชอบถั่วงอกไม่ชอบพวกถั่วฝักยาวถั่วงอกถั่วดิบๆอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
เพราะมันเหม็นเขียวอ่ะพี่นะเหม็นเขียวกินเหม็นเขียวอะถั่วงอกสุกกินได้แต่ถั่วงอกดิบๆแบบหยิบจากตะกร้ามาใส่ก๋วยเตี๋ยวเงี้ยกินไม่ได้มันจะมีความเหม็นเขียวแบบ
จริงปะเนี่ย มันจะแบบเอียนเอียนใช่ไหม
ทั้งอย่าง แล้วมันกลิ่นมันจะกลบทุกอย่างไปเลยมีไหมมีแบบประเภทนี้ไหม
มีปลาส้ม
เครื่องใน
อ๋อเครื่องในกินไม่ได้เลย
เครื่องใน เหรอ
กินไม่ได้เลยสุกี้อ่ะหม้อรวมอ่ะถ้ามีใครใส่ลงไปตับลงไปแล้วผมกินหม้ออื่นเลย
ออกเลยเหรออ๋อเหรอกินหม้อเดียวกันไม่ได้ใช่
แล้วคนอ่ะจะชอบว่าแบบโหอย่าเรื่องเยอะดิแค่นี้เองนึกออกป่ะคือมันก็แบบอันนี้กินเครื่องในป่ะ
ชอบมาก
อาจจะมองว่ามันคือแค่นี้เองแค่
ใช่ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยก็มันไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ แล้วถ้าสมมติผมเอาไอ้ถั่วงอกมากำนึงอ่ะโยนเข้าไปในหม้อนึกออกให้กินก็ไม่กินเหมือนกันอ่ะ
ถั่วงอก ผมก็ออกไปเหมือนกัน <laughs> เข้าใจโอเค
เออ แต่บางคนมาชอบบ่นไงโหแค่เครื่องในเองนึกออกป่ะ
get แล้ว อื ม
แต่ผมไม่เคยลำบากคนอื่นนะคือแบบผมจะไม่ได้แบบผมก็แค่ไม่กินเนี่ยผมไม่ไปบ่นไม่อะไรไงอันนี้เราใส่ sour cream ด้วยนะลงไปผสมเข้าไปในนี้
sour cream นี่มันเหมือนโยเกิร์ตป่ะพี่เหมือนไหม
เออจริงๆจะเรียกอย่างนั้นก็ได้แต่มันจะแบบรสชาติมันจะเป็นแบบไม่ใช่ครีมหวานนะโยเกิร์ตมันจะเป็นนมหวานๆนะใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบ
จืดๆนะครับ
มันจะคล้ายๆกันแต่ได้อยู่เราก็ผสมเข้าไปกับอะโวคาโดบดเรานะอันเนี้ยจริงๆเขาเรียกกัวคาโมเล่กัวคาโมเล่เคยได้ยินไหมชื่อนี้กัวเออเขาเรียกแล้วหนังสือเรียกกัวด้วยนะ
กวกไม่เคย กวก กวกกวกคอมมาเล่
ใช่ชื่อเล่นมันเรียกกัวกัว
กวก
เม็กซิกันชอบมากนะไอ้
แสดงว่าพี่ฟานชอบกินอาหารเม็กซิกัน
จริงๆผมกินได้ทุกชาตินะแต่เม็กซิกันมันเป็นอะไรที่
คล้ายๆอินเดียไหม
เอ ถามเหมือนแฟนคุณเลย
ผมเห็นแป้งอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเป็นอินเดียแหละ
ไม่คนละเรื่องเลยมันเหมือนว่าอาหารไทยคล้ายๆกับอาหาร
เนาะ
อียิปต์เปล่าอย่างเงี้ย
คนเราไม่เหมือนดิ
เออมันไม่เหมือนไงแต่อียิปต์ก็กินข้าวเหมือนไงเข้าใจไหมเออ
อา
อารมณ์เดียว่กันอินเดียกับไอเนี้ยไม่เหมือนเลยแต่แฟนผมก็ถามเงี้ยมันเหมือนอาหารอินเดียไม่ใช่จริงๆมันคนละเรื่องเลยนะรสชาตินี่คนละแบบเลยมันจะเหมือนยุโรปมากกว่าเพราะสเปนมันไปยึดประเทศมันไง
อ่า
แล้วมันก็จะคล้ายๆยุโรปมากกว่าแต่มันก็จะมีแบบความพื้นบ้านของเขาเองอ่ะเพราะว่าของที่เม็กซิโกมันก็
ingredient เท่านั้นนะไม่เหมือนกัน
ใช่
ตอนแรกเห็นแป้งไหมอาหารอินเดียเปล่าเนี่ย
แล้วเราก็ใส่เกลือ นิดนึงกับ พริกไทย อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะเอ้ยยัง
อันนี้คืออะไรพี่อันนี้ทำมาเพื่อ
เพื่อต้องใส่ในนี้กับเนื้อ
อ๋อ
เรื่องเราเยอะมากนะเพราะว่าเมื่อกี้มะนาวไปแล้วใช่ไหมมะนาวไทยอันนี้ต้องมะนาวฝรั่ง
ใช่ มะนาวไทยไม่ได้
มะนาวไทยไม่ได้นะ
ไม่เข้าเลย
อันนี้ต้องใช้เลมอนถ้าเป็นซอสหมักเนื้อ
ใช้มะนาวไทย
มะนาวไทยนะครับ
เพราะกรดต่างกัน
กดต่างกันรสชาติต่างกัน
อ่า นี่เดาอีกแล้วเดาอีกแล้วเดาถูกอีกแล้ว
นิดเดียวพอเพราะว่าอันเนี้ยกลิ่นมันสุดยอดมาก
<laughs> ดีอ่ะ
ท่านผู้ชมอันนี้ช่วยได้จริงๆนะรู้ไหมว่าบ้านเราอะถ้าเราไม่สบายเราไปโรงพยาบาลได้เลยถ้าเราเป็นหวัดไปโรงพยาบาลได้ปะ
เป็นหวัดไม่ค่อยไป
แต่ไปได้ฮะ
แต่ไปได้
เมืองนอกหลายๆหลายๆประเทศนะยุโรปอเมริกาเนี่ยไปไม่ได้นะอเมริกาได้แต่ยุโรปเนี่ยบางหลายๆประเทศไปไม่ได้อย่างอังกฤษเงี้ยไปไม่ได้
เพราะ ทำไมอะพี่ เอ้า
เป็นหวัดเนี้ยเขาไม่ให้ไปโรงพยาบาล
เอ้า
มันไปแบบคลินิกอะ
อ๋อต้องไปคลินิก
ต้องไปคลินิกแล้วไม่จ่ายยาอะไรให้เลยซึ่งจริงๆก็ถูกแหละไม่ควรกินยาฆ่าเชื้อเพราะว่ายาฆ่าเชื้อมันฆ่าแบคทีเรียแต่เป็นหวัดมันเป็นไวรัสอะไรเงี้ย
ไวรัสอ่า
ผมเคยไปนะมันบอกว่ามึงกลับบ้านไปกินน้ำไม่เยอะ
ครับ
ขอพาราก็ยังดีบอกมึงไปซื้อข้างนอกจริงๆวิธีที่เราต้องดูแลตัวเองอ่ะง่ายสุดนะคือเอามะนาวเนี้ยตัดมาบีบครึ่งลูกลงไปในน้ำร้อนใส่ใบเสจไม่รู้ว่าภาษาไทยมันเรียกอะไรมันเรียกว่าใบเสจแล้วก็ใส่เกลือ
อืม
แล้วก็ตัดอย่างเงี้ย
ฝานเปลือกออกมาอ่า
ใช่ แล้วก็ต้มไปด้วยกินไปหายเจ็บคอหายเป็นหวัดเลย
แค่นี้ แค่เนี้ย
ใช่
อ๋อนี่คือแบบฝรั่งไงฝรั่งถ้าบ้านเรานี่พารา2 เม็ดจบ
บ้านเราพารา2 เม็ดจบรักษาได้ทุกโรค
รักษาได้ทุกโรค
นี่
ใส่แค่นี้พอมะนาว
ใส่แค่นี้พอครับ นี่เราก็จะเอาออกมาจากที่เราหมักนะแล้วก็ใส่เข้าไปเลย
โอ้โห อื้อหือ อันนี้ต้องย่างนานไหมพี่
จริงๆก็ไม่ต้องนานมากครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ข้างในมันสุกมากเนื้อ
ครับ ครับ
กินดิบได้นะจริงๆเนื้อกินดิบได้คือถ้าเป็นเนื้อที่สะอาดนะคือไม่เนื้อสะอาดที่ผมไม่ได้หมายความว่าแบบเนื้อไม่ดีเนื้อนะเนื้อจะไม่ดีก็ได้แต่ขอให้เนื้อสะอาด
เนื้อกินดิบได้ ใช่ใช่ใช่ ครับ
ไม่ใช่ว่าวางไว้ข้างนอกแมลงวันมันมาไข่อะไรไม่ได้แต่ถ้าเป็นเนื้อดีอ่ะกินดิบๆเอามากัดกินได้เลยนะไม่เป็นไร
แมลงวันอ่า ต้องเป็นเนื้อวัวนะครับ
เนื้อวัวนะเนื้อวัว
ไม่ใช่เนื้อหมูนะครับ
เนื้อหมูไม่ได้นะเนื้อหมูตายไก่นี่ไม่ได้นะเนื้อไก่ดิบนี่ตายได้เลยนะหมูนี่ตายได้เลย
คนอีสานเนี่ยอันตรายเพราะชอบกินเนื้อดิบเนื้อหมูดิบก็กิน
เนื้อหมูดิบเนี่ยอันตรายจริงแล้วที่ตลกคือผมรู้ทั้งรู้นะแต่ผมชอบกินลาบลวกอ่ะหมูด้วย ตอนนั้นแต่ก่อนอะ
อ่า
ที่เขาเอาไปลวกนิดนึงอะไม่สุกแล้วแม่มันอร่อยไงผมเป็นคนชอบกินเนื้อแต่ถ้าเป็นดิบอะชอบกินหมูรสชาตินะรู้ทั้งรู้เห็นคนอีสานกินเหม็นเป็นไรเลยกินบ้างทีนึงแต่ไม่ทำอีกแล้ว
เอาแบบไม่สุก ครับ เพราะหมูมันสกปรกนะกินลำกินอะไรพวกเนี้ย
เนี่ยจริงๆถ้าเรามีเตาแบบเตาถ่านอะย่างนะข้างนอกบาร์บีคิวเนี่ยอันเนี้ยสุดสุดๆเลย
สุดเลยนะ
สมมุติว่าวันไหนมีงานเลี้ยงที่บ้านอยากพาเพื่อนมาเนี่ยทำอะไรไม่ต้องซื้อพวก
เมนูนี้
ribeye sirloin นะซื้อ skirt steak เนี่ยกระบังลมเนี่ยเอามาย่างมันจะอร่อย
ครับ ได้ อันนี้หอมมากนะหอมมากเลย
คือที่เราใส่น้ำตาลเข้าไปอ่ะหนึ่งคือมันช่วยหมักรสชาติใช่สองคือมันจะช่วยทำให้เป็นอย่างนี้เขาเรียก caramelization ก็คือแบบเกรียมข้างนอกอ่ะ
แบบกรุบๆข้างนอกเวลาเคี้ยวใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าไม่เกรียมข้างนอกมันก็จะเหนียวอ่ะข้างใน
อืม
แล้วมีอีกเทคนิคนึงนะเผื่อบางคนชอบทำเนื้อบางทีเนี่ยอย่างจริงๆเรามีเตาแก๊สด้วยแต่มันถ่ายไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในครัวตรงนู้นมันจะเล็ก
อืม มัน ทั่วไทยอ่าครับ
เราใช้เตาไฟฟ้าอย่างเงี้ยความร้อนมันจะไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็จะแบบ
สุกไม่เท่ากัน
ใช่ ส่วนถ้าเราใช้ไฟที่แรงไปเราต้องการให้ข้างนอกมันเกรียมอ่ะ
ครับ
เราต้องใช้ไฟแรงข้างในก็ไม่สุก
อืม
ถ้าข้างในไม่สุกบางคนบอกโอ๊ยต้องทิ้งเลยกินไม่ได้เราเอาไป ทำอะไรต่อเอาไปอบได้
อ๋ออบให้สุก
ใช่
แต่ว่าอันนี้น่าจะได้นะชิ้นมันไม่ได้หนามากนะโอ้โห
อันนี้มีโอกาสอยู่
มีโอกาสที่จะ
มีโอกาสที่ข้างในไม่สุก
แต่ผมกินได้นะครับผมกินได้ชอบอยู่แล้วมีเดียมแร
ใช่ เนื้อบางทีอะถ้ามันไม่สุกเนี่ยมันต้องดูด้วยนะว่ามันไม่สุกแบบขนาดไหนว่ามันถึงจะอร่อยไม่อร่อย
ไหนลอง
อย่างเงี้ยได้มา เราต้องอย่าลืมข้างๆนะ
ขอบขอบ
ข้างๆก็สำคัญ วาบแล้วก็คนที่ชอบทำผิดที่สุดเลยนะกับการทำเนื้อคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไรครับพี่
อย่างนี้เสร็จปั๊บแม่งตัดกินเลยไม่ได้เนื้อเนี่ยเป็นเหมือนผู้หญิงที่รอบเดือนมาตอนเพิ่งย่างเสร็จเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขา
ครับ
เพราะถ้าเราไปยุ่งกับเขาตอนนี้เนื้อมันก็จะไม่ happy เราต้องปล่อยไว้ก่อน ให้ space เขาประมาณ10 นาทีจริงๆแล้ว
โอเคโอเค อย่าไปยุ่งกับเขา
ใช่ ประมาณ10นาทีนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะถ้าเราตัดเข้าไปตอนนี้เลยนะน้ำเลือดทุกอย่างรสชาติออกมาหมดเลยแล้วก็มันก็จะแข็งทันที
อ่า
กล้ามเนื้อมันจะเกร็งทันที
อ๋อ
aggressive แต่ถ้าสมมติเราปล่อยไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะคลายพอคลายเสร็จปั๊บมันก็จะเก็บรสชาติไว้ข้างในพวกเลือดพวกจูสพวกอย่างอื่นมันก็จะเก็บอยู่ข้างใน
อืม อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ
ไม่รู้ใช่ไหม
ปกติเสือร้องไห้เสร็จปุ๊บซัดเลย
ใช่ จริงๆบางทีผมหิวผมก็เป็น
<laughs> ไม่ทันใจ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ทันใจครับ
ก็เดี๋ยวเราลองตัดเช็คดู
ครับ
ไม่ได้
นี่ ผมอยากจะรู้รสชาติแล้วครับว่ามันจะออกมาเป็นรสชาติอะไรมันต้องเป็นรสชาติที่ผมไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตแน่
รสชาติ
พี่ฟานมือซ้าย
ผมสองมือ
ได้ใช้ได้สองมือเลย
ใช่เตะบอลได้เท้าเดียว
ซ้าย
เท้าขวา
ไอ้โอ้เดาผิดมาละถึงขั้นตอนแล้ว
มาเรามาแต่งกัน
อันนี้เราไม่ได้ปิ้งนะแค่นี้
อันนี้ไม่ได้ปิ้งใช่ไหมจริงๆแล้วไอ้แป้งทาโก้เนี่ยเมืองนอกเขาก็กินอย่างนี้เลยนะอย่างที่ผมบอกอะเขาใช้เนี่ยเหมือนข้าวอะอย่างแรกเลยก็เราตัก กัวคาโมเล่ของเราออกก่อนลงมาก่อน
ใส่ตรงกลาง
รสชาติจะเฉพาะหน่อยก็เลยไม่ต้องให้เยอะมากใส่ตรงกลางไปนะครับแล้วก็ เราเอา เนื้อใส่
ซาครีม
ใช่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณครับนี่ฮะ
ถ่ายก่อน
น่ากินมากครับ วิธีการทานคือ <laughs> ยังไง
วิธีทานก็คือพับอย่างนี้เลย
พับ
เดี๋ยวผมทำด้วยจะได้กินพร้อมกัน
ได้
พับแบบบ้านๆได้เลย
แบบเกี๊ยวอะ
มันคือเกี๊ยวบราซิลอะ
<laughs> ปิดมุมกินทางนี้ไม่ได้
เนี่ยเขาพับอย่างนี้เลยกินอย่างนี้เลย
ผมพับอย่างนี้ <laughs> เอาเหรอ
จริงๆก็พับอย่างนั้นแหละ พับไงก็ได้คือพับให้กินอ่ะจริงๆอันนี้แผ่นมันใหญ่ไปด้วย
พี่ฟานพูดให้ผมดูดีนะครับ กินได้
ถึงกับตบโต๊ะ
โคตรนัวบอกว่า
อร่อยไหม
อร่อยมากคนลุกเลย
ปวดขี้
ไม่ใช่อร่อยจริงพี่นี่มีกลิ่นเปรี้ยวๆหน่อยนะ แก้เลี่ยนได้โอ้ดีมากอ่ะ
ถ้าเรากินอาหารเม็กซิกันอ่ะมันจะ ขายถ้วยเล็กๆอ่ะเป็นร้อยอ่ะ
ครับ นี่นะ อร่อยมากครับไอ้เนี่ยดีมาก
ไม่เคยสั่งเลยเพราะว่ามันแพงต้องทำเอง
แต่ถ้าเราไม่หมักเนี่ยมันก็จะแบบอีกรสชาติหนึ่ง
จริงๆถ้าเราหมักสักชั่วโมงหนึ่งจะดีคือปกติรู้ใช่ไหมว่าตอนเราตัดเนื้อมันสำคัญถ้าเราตัดอย่างเงี้ย
ครับ
เนื้อมันก็จะไม่ค่อยเหนียวแต่เพราะว่ามันเป็น skirt เนี่ยเราจะ skirt สเต็กเราจะมาตัดแบบอย่างเงี้ยไม่ได้เราก็จะต้องตัดเป็นแนวเห็นป่ะ
ตามแนวเขา
เนี่ยเนื้อมันก็จะเป็นชิ้นยาวชิ้นยาวๆอย่างเงี้ยมันเป็นขีดเส้นอย่างเงี้ย
ครับเราไม่ได้ไปตัด
เราจริงๆเราต้องตัดเส้นมันเราจะไปตามเส้นไม่ได้เพราะถ้าตามเส้นมันก็จะเป็นกัดเหนียว
แต่สเกิร์ตเราตัดตามเส้นได้
แต่ skirt เราต้องตัดตามเส้น
ต้องตัดตามเส้นนะครับ
ใช่เพราะว่ามันจะแบบหนึบ
ดีอ่ะ ไม่พาทำขายเลยเนี่ย
ๆผ่านไหม
ทำขายเลยพี่อร่อยจริงโอ้โห
ขอบคุณมาก ลองทำดูกันที่บ้านนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเรากินอาหารเดิมๆบ่อยๆมันก็เบื่อลองหาแบบอาหารแปลกๆมาทำได้
นี่ทำไม่ยากครับ
ทำไม่ยากจริงครับ
นี่คือพี่ปานทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยเมื่อกี้
ทำง่ายมากนะครับก็ลองทำกันดูก็วันนี้ต้องขอบคุณเต๋าด้วยนะครับสุดหล่อมากๆนะครับวันนี้ที่เป็นเกียรติมารายการ
ผมว่าครับพี่
MyQuest ของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าอยากไปติดตามสุดหล่อเต๋านะครับก็ไปได้ที่ช่องเต๋า STP ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
STP นี่คือ
STP คือชื่อจริงเศรษฐพงศ์
อ๋อ
เลยเอาเป็นตัวย่อของพี่ฟานนี่อะไรเซฟาน
ทสิทธิ์ TT
ทีที
สเตฟาน TT
สเตฟาน STP เหมือนกัน
STP เหมือนกัน
สเตฟาน
จริงๆสเตฟาน STP
ครับผมนะ
สุดยอดนะก็ไปติดตามเขาได้นะมีเป็นวาไรตี้บ้าง
ครับผม
reaction บ้างเล่นเกมบ้าง
ใช่เล่นเกมบ้างแล้วก็พี่ฟานเนี่ย
คือมึงทำทุกอย่างอ่ะ
ใช่พี่เล่นละครก็เล่น
ร้องเพลงก็ร้อง
<laughs> ร้องครับรับหมดร้อนเงิน
โอเค
ช่วงนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวพี่ฟานจะไปออกคลิปผมด้วยแต่ไม่ใช่เป็นสไตล์นี้แหละ
ทำอะไร
เดี๋ยวจะชวนพี่ฟานไปเปิดการ์ดผมเนี่ยฉายาเต๋ามือทองนะพี่
จริงป่ะ
ในฟีฟ่าอะไรสิเนี่ยคือผมเปิดมาได้ดีทุกคลิป
ผมเนี่ยสเตฟานเกลือยันเงา
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราได้ไปตามพี่ฟานที่ช่องผมด้วยครับก็ขอบคุณพี่ฟานมากครับที่
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ให้ผมได้มาทานอาหารทาโก้เนื้อนะครับที่อร่อยมากๆเพราะผมครั้งแรกอร่อยในชีวิตที่สุดในชีวิตเลย
ขอบคุณมากครับกินครั้งแรกในชีวิตไง
นะฮะ ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับที่มาชมวิดีโอผมนะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับตรงนี้เลยครับตรงพุงผมเนี่ยแหละครับนะครับแล้วก็ถ้าอยากดูวิดีโออื่นๆก็ดูได้ตรงไหนดีนะตรงนี้ตรงนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ